แล้วก็ผมว่าประเด็นหนึ่งที่ท่านนายกเรา
เออ
อธิบายสี่ปีได้ดีก็คือ คือ เข้ารับตำแหน่งเองเพียงไม่นานเราก็เจอโควิดแล้ว
อืมนั่นแหละ
นะครับมันไม่ใช่เพียงแค่ที่ท่านเล่าว่าเรื่องโครงสร้างพื้นฐานก็ยังทำอยู่แล้วทำอย่างต่อเนื่องแล้วเจอโควิดก็สู้อีก
มันเจอปัญหา ใช่ไหม
นะครับเราเปิดศึกนี่เรารับทุกด้านนะครับไม่ใช่เพียงแค่
อืม
มานั่งตั้งรับอย่างเดียวนะครับยังมีเชิงรุกอีกด้วยเพราะฉะนั้นทำถึงสามเรื่องพร้อมๆกันในช่วงเวลาสามปีที่ผ่าน
อืม มันเจอปัญหาแบบนี้
ครับ
ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน
ครับ
ทุกปานเคยเจอไหมล่ะโควิดแบบนี้
มีผู้นำคนไหนเคยเจอบ้าง
สถานการณ์วิกฤตไหมล่ะวิกฤต เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจ
นะฮะ
ต้องเข้ามาดูแล
ไอ้ที่เหนื่อยคือพวกผมอะครับ
อืม อ่ะผมก็ต้องผมก็ต้องทั้งทั้งไม้นวมไม้แข็งอะเนาะไอ้นี่ผมเอาแบบนี้ไอ้นี่อ่ะตามตามที่อันนี้ดีอาหารร่วมกันแต่บางอย่างผมคิดว่าผมก็ตัดสินใจนามของเป็นผู้นำใช่ไหมเอ๊ะความเสี่ยงมันเยอะเปล่าวะ
ไอ้เนี่ย อ่า ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
นะถ้ามีความเสี่ยงน้อยหน่อยอ้าวเราต้องกล้าตัดสินใจนี่คือเราต้องเป็นผู้นำในในสถานการณ์วิกฤตให้ได้
ใช่
สถานการณ์มันเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะโควิดนะสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจสถานการณ์ด้านชายแดนสถานการณ์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรแล้วแต่ ผมต้องกล้าตัดสินใจ แต่แต่ผมมีประสบการณ์ของผมในการตัดสินใจเพราะผมอยู่สนามอยู่ชายแดน มีการสู้รบกันมาชายแดนตลอดสมัยก่อนนี้คอมมิวนิสต์ผมก็อยู่ผมก็ทำงานผมผ่านตรงนี้มามากพอสมควรเพราะฉะนั้นผมรู้ว่า มันจะน่าจะเกิดอะไรขึ้นมันต้องมีการประเมินสถานการณ์ ใช่ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตสามปีห้าปีสิบปี วันนี้เราเข้ามาเยอะพอสมควรเลยนะ วันนี้กำลังถึงจุดที่มันจะเกิดความขัดแย้งกันในภูมิภาคแล้วนะ
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องเตือน
เพราะฉะนั้น ผมก็คิดว่าคนจะเป็นนายกอาจอาจจะมีคนดีกว่าผมก็ได้เขาได้มี การคิดเรื่องนี้หรือยัง นี่ผมกังวลตรงนี้ ถ้าวันนี้เรากำลังพูดกันแต่เพียงว่า จะให้จะแจกจะต่างๆนี้มันมีหลายมิติที่ต้องมองนะ เราการเตรียมกำลังเราพร้อมไหม ทหารเราแข็งแรงพอไหมอาวุธยุทโธปกรณ์เราปลอดภัยไหม มันทันสมัยกับเขาหรือเปล่าผมไม่ได้มุ่งหวังว่ามันจะต้องใช้เงินงบประมาณสูงๆซื้อเซอะเห็นว่าผมก็พยายามที่จะผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์เองแล้ว แต่มันไม่ง่ายนักหรอกครับ นะมันต้องใช้ทั้งอะไรเรียกโลหะโลหะ
ใช่ครับ
โลหะการน่ะ
ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
วัสดุแล้วก็บางอย่างเราก็ต้องนำเข้ามาเป็นส่วนประกอบบางอย่างเราคิดเองทำเองเอาใช้ในเราก็ผลิตออกมาได้มากพอสมควรแล้วตอนนี้วันหน้าเราก็จะขายออกไปแต่เครื่องบินยังไปไม่ไหว ถูกไหมมันไม่คุ้มค่ามันแพงมากความเสี่ยงมันสูง โดรนเราไปได้เยอะแหละรถเกาะเราก็ไปได้เยอะแหละเรือต่อในประเทศไทยเรือฟริเกตฟริเกตไอเรือลาดตระเวนไกลฝั่งขนาดที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ต่อแล้วตอนนี้นะ อย่างอื่นถ้าเกินจากนี้เราก็ต้องไป ต่อที่ต่างประเทศแล้วก็ไปเรียนรู้